เอาให้มันแล้วเด้อลูก บอกออกให้มันแล้ว ถั่วดำเป็นหยังคือบ่ซอยอ้าย นี่ถั่วเหลืองมากัดถั่วเหลือง มาเอาอีกนี่ แล้วแกะออกให้พ่อแม่ แกะออกลูก แกะยังสิเอา แกะ แกะแกะลูกแกะ ซอยกันมันสิบ่แล้วฝนสิตก เร็ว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 อย่าไปเล่นลูกอย่าไปเล่น มาเฮ็ดให้มันแล้วก่อนถั่วเหลือง ถั่วเหลืองมาเฮ็ดให้มันแล้วนี่ เร็วเร็ว มาฉีกให้มันแล้วถั่วดำลุก ลุกมาทำงาน ลุกนี่มาเอาให้มันแล้วนี่ เร็ว เอาต่อให้มันแล้ว มึงแม่แกะเปลือกมันแข็งๆมันออกให้ มันสิแกะง่ายแล้วนี่ลูก ลงมาเร็วๆลงมาอย่าอ้วก ลงมาแม่ แม่แกะหมองแข็งๆมันออกให้เหรอ นี่ เหลือแต่หมองนิ่มๆเร็วๆมาซอยแม่ก่อน เร็วๆเร็วๆเสียให้กินขนม กินหมกเงาะวะ กินเงาะเขากินทุเรียน ถั่วเหลืองลงมา เร็วเร็วมันสิบ่แล้ว ถั่วเหลือง ลงมากัดให้แม่ก่อนนี่ลงมาปอก เร็ว ถั่วเหลือง มาซอยแม่ก่อนถั่วดำลูก นี่แม่นี่แม่ นี่แม่ มากัดมาปอกให้แม่ เร็ว ลงมาปอกเร็วๆนี่ ถั่วเหลือง ลงมาใส่แม่เบิ่งฟันเด้อติดฟันก่อนนะให้แม่เบิ่ง ติดฟัน